ตัวนี้รากใหญ่กว่าหมู่ค่ะ นี่เลย เนี่ยค่ะ เอาไปหมักใส่ไก่เนาะค่ะ ฟางกะเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วแซ่บแซ่บค่ะ ก็เลยว่าจะมาแชร์สูตรสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ ไก่หมักรากผักชีนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีผงชูรส น้ำปลา กับพริกไทย กับเกลือแค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็ไปกินกับส้มตำค่ะ เออ เดี๋ยวแม่หาให้เนาะ พริกไทยประมาณ 6 เม็ดค่ะ ใส่หลายบ่ได้แล้วน้องเชโลจ่มว่าเผ็ด ตำให้ละเอียด กระเด็นเข้าปากพอดี ผงชูรสนิดหน่อย น้ำปลา เอารากผักชีหมักลงไปค่ะ มันสิได้กลิ่นหอม ของสมุนไพร ของผัก ของรากผักเนาะค่ะ สูตรนี้รับประกันความแซ่บค่ะ เพราะว่าเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วเนาะ กลิ่นมันจะหอมมากนะคะ ครับ สูตรง่ายๆค่ะ สีกำลังสวย ตำยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ส้มตำยอดมะพร้าวอ่อน กรอบ เออว่านั่นน่ะ
ใช้ถุงสารเล่นเป็นกระเป๋าเร็วเอาเล่นนะครับ โอ้โหเป็นกระเป๋าไดโนเสาร์ เราได้กระเป๋าไดโนเสาร์มาทั้งหมด 4 ตัว
เฮ้ยพ่องั้นเจรู้แล้ว เราเอาไดโนเสาร์พวกนี้ไปขาย
ใช่ครับ และถ้าทุกคนอยากได้กระเป๋าไดโนเสาร์ก็เข้าไปได้ที่เพจ PKM Shop ของเล่นเด็กนะครับ ราคาตัวละ 350 บาทส่งฟรี EMS นะครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนและซื้อกันเยอะๆนะครับ
โอเค วันนี้เราเอากระเป๋าไดโนเสาร์ไปใส่ของเล่น
บีมลองโยนขึ้นสูงที่จะลอยไหม
โอ้โห ลอยได้
ก็ลอยลอยลอยเหมือนกันอ่ะโยนมาบีมครับ ตัวต่อไปครับผม มีเก็ตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอะไร ดูซิดูซิตัวอะไร โอ้ยเบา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  ได้หน่อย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  เขาผิดตายไปเลย
แมงวัน
เอามาครับโจรสลัด
มะนาวก็ไม่มีน้ำ
ปลาฉลามโจรสลัดจะต่อสู้กับไดโนเสาร์ดูซิใครจะชนะ โอ้โหเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดครับโอ้โหโอ้โห เอาหนีลงน้ำหนีลงน้ำปลาฉลามลงน้ำ
กินก้อนบ่สันแม่เอาปีกกันมันสุกให้เนาะ
โยนไปสองตัวเลยให้บีมตี บีมตี อุ้ยแตกไป
โอ้โห
ก็สนุกสนานมากๆเลยนะลูกโป่งลูกสัตว์คลิปนี้อาบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันก่อนดีกว่าที่นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยบ้า
ครับ
นี่เราออกมาแล้วเราก็เดินมาทางนี้
เรียบแล้วลูก
สนามเด็กเล่น
เสร็จแล้วส้มตำ ยอดบักพร้าว
ไปลุย ปลาหมึก
สุดยอดค่ะ
นี่เป็นสนามเด็กเล่นรูปเรือ โอ้สไลเดอร์สไลเดอร์นี่มีสองอันนะ นี่นะครับขึ้นสไลเดอร์พี่นาดีก็ต้องนาดีโชว์นาดีโชว์ ได้เรื่องเหมือนกันนะ โอ้ นี่ตรงนี้มีสะพาน คู่กัน เดี๋ยวข้ามสะพานช่วยโอ้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะแต่เราก็น่าจะเข้าไปเล่นได้ถอดรองเท้าถอดรองเท้านี่แบบ baby baby โอ้ ลองหาเขาดู เอ้าเขาทำอะไรกิน โอ้โอ้ตอนนี้ก็คือเตะลูกบอลเตะลูกบอลยักษ์ ยูนิคอร์นโมโหยูนิคอร์นโมโห โอ้โห โอ้โห เอาเร็วหนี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  หนีซอมบี้มาแล้วบีมจะปาห่วงยางใส่เอาตกน้ำไปด้วย
อืม
อุ้ยโดนซอมบี้กัดไปแล้ว นาดีน้องโดนซอมบี้กัดไปแล้ว
อืม
แม่ขออีกแม่
รถชนรถชนครับรถชน
ไก่ย่างร้อนๆข้าวร้อนๆค่ะ
พี่นาดีเข้าไปเล่นในบ่อบอลแล้ว
ตำยอดมะพร้าวอ่อนแซ่บๆ
พี่นาดีเป็นกัปตันอเมริกาไปแล้ว
ยกนิ้วให้เลยเมนูนี้ เจโรลดเสียงให้แม่นะ
กัปตันอเมริกานะครับแต่ ซุปเปอร์ฮีโร่เล่นสนามเด็กเล่นแล้วครับตอนนี้
จำน้ำ ที่ไก่ย่าง
ไอรอนแมนพี่นาดีเป็นไอรอนแมนแล้ว
อื้อหือ
มีเสียงไหมปืนมีเสียงไหม โอ้มีเสียงด้วย เฮ้ย กระโดดลงมาเดี๋ยว เล่น XO เล่น XO
เอาผักห่อ
ขายของของเราว่างแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นขายของกันครับ
จังมาหวาน
ไอติม นี่แม่บีเป็นแม่ค้านะ ตอนนี้ซูเปอร์ฮีโร่มาซื้อของ เอาเลยครับกัปตันอเมริกา อ้าวกัปตันอเมริกาตอนนี้เหลือรถเดียวครับ เอาไปด้วย ได้แล้ววิ่งเหลือข้าว โอ้ ต้องอร่อยแน่ๆเลยปรุงรสปรุงรส ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ล้างผักล้างผักก่อน ตอนนี้กัปตันอเมริกาไปเอาปืนมาจากที่ไหนไม่รู้ครับ ระวังหัวนะ
กับผักขาแซ่บ
ดียิงที่นาดี เอาตกสะพานแล้วตกสะพานแล้ว โอ้ไอรอนแมนไอรอนแมน
ตัว
เด็กเล่นกันสนุกสนาน
มันๆค่ะ แต่ว่าแมงวันนี่กวนดีขนาด
เต็มรางเต็มราง ตอนนี้กัปตันอเมริกามาถึงแล้วครับ เอาเลยดีกว่า เจ๋งอะแฮมเบอร์เกอร์นี่ใส่หม้อนี้เลยเหรอครับ ได้แล้วครับแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้คนนี้ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับคะ ทำซุปทำซุป รอเวลา10 นาทีโอเค เอาอะไรอีก
อืม
ไหมไอติมเอาไหม แตงโมจริงไอติมเอาไหมไอติมไอติมเอาไหมครับ ไอติมช็อกโกแลตครับพ่อค้าไอติมช็อกโกแลตครับหนึ่งถ้วย
แซ่บขนาด ตำยอดมะพร้าวอะค่ะ
อ๋อมีครับ มีนี่ไงช็อกโกแลต
อื้อหือ
กิน
ขอให้อีกได้บ้าง
เอาเรื่องหรอก
มือเลยเหรอครับ ครับเนี่ยโอ้โห
ก็น่าตั้ง
ตอนนี้ร้านข้างทางพ่อค้าเอาติมตรงนั้นด้วยเหรอครับ พ่อค้านี่มั่วจริงๆเลย
โอ้ดองอีปูแม่พี่น้อง
นี้น้องบีมก็
มันขนาดเลยเนี่ย
แม่บีนะครับ
อืม
นี่แต่งหน้าอยู่นะครับแต่งหน้าแต่งหน้า โอ้โหเป็นช่างแต่งหน้าก็ได้ด้วยอ่ะช่างสวยๆช่างสวยๆ อะไรอันนี้ อ๋อแต่งหน้าแต่งหน้าอ๋อทาปากทาปาก อุปกรณ์เยอะอุปกรณ์เยอะ ฉีดน้ำหอมฉีดน้ำหอม อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ยอดมะพร้าวค่ะมันจะมีรสชาติหวานๆมันๆหอมๆค่ะ ได้กินบักพร้าวอ่อนๆพร้อม คือยังเขากินเนื้อบักพร้าวจังนึงกะถ้าเขากินสดรสชาติมันก็สิคือ
10 นาทีกลับบ้านได้แล้วเผลอๆเสร็จแล้ว
ลูกตาลค่ะ ผ่านเลยล่ะ เมนูเนี่ย
ร้อนร้อนระหว่างรอ โอ้โหนี่กาแฟ
อืม
ครบเวลาแล้วยังไงต่อ กลับบ้านได้เสริมสวยเสร็จแล้วกลับบ้านได้ครับ ไหวแล้วอันนี้ตอนนี้เด็กๆก็ช่วยกันเก็บของเล่น ต้องเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยให้เสร็จเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นซ่อนแอบกันแม่บีเป็นคนหาแม่บีนับ1 ถึง 50ไปเลยพี่ตา บีมบีมบีม
แซ่บ
เร็วแอบไม่ได้พี่จูแอบไม่ได้ เอาเร็วเร็วเร็ว เด็กๆบอกเล่นซ่อนแอบหายกันไปหมดเลยดูสิ นี่ถ้าเจอทีเดียวเจอหมดเลยเนี่ย ดูดิแม่บีจะหาเจอไหม พอบอกเล่นซ่อนหานี่เด็กหายไปหมดเลย เจอน้องภูมิคนแรก
อืม แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยอาหารมื้อนี้ มักแต่อีปูนี่ล่ะมันคักมันใส่กันกับยอดบักพร้าวอีหลีเด้อพี่น้อง จ้ำดองมัน สุดยอด ฮัลโหลฝาไม่ปิดช่วงเขาลูก
หาเลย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 
<coughs> มีแนวมากินแก้เผ็ดน้ำค่ะบักขามหวานแกะเนาะ ขายดีค่ะช่วงนี้จ้ะบักขามหวานแกะไม่ไหมค่ะบักขามปีนี้ล่ะ เดี๋ยวฟางกินบักขามแก้เผ็ดก่อน อุ้ยบายเข่า
โอ้ดูพี่นาดีแอบดิโห
กินบักขามหวานบายเข่าพี่น้อง
ไม่บอกหาไม่เจอนะโอ้แจ๋วอะ ดูบีบ
แซ่บ
เราช่วยน้องเร็วช่วยน้อง โอ้สุดยอดไปเลย
ขามหวานแซ่บแซ่บ
หาเลยครับ ใครรู้จักอ่ะรู้จักชื่อเปล่าคนเนี้ย
แกะให้พร้อมเรียบร้อยไม่ต้องไปแกะยาก
เจอแล้วเจอบีมเจอบีม
แซ่บ
หายครบหายครบ เจอภูมิเจอภูมิ ไอพี่นาดี เอาครบแล้วเอานับดิ1 ถึง 3
แต่ว่าไปหล่อนไหนเองเด้อค่ะ
พี่นาดีหามั้ง โอ้โหแป๊บเดียวเด็กหายหมดเลยอะ ลอกลอกลอก เอาถึง20พอถึง20พอ เอาหา20แล้ว อันนี้มี
บาดแซ่บกว่ามาว่า แซ่บย้อนบายบักขามหวาน อยู่ท้องเลยต้องมีของหวานนะ แซ่บขนาดพี่น้อง
มีป่ะคนนี้ไหมมีไหมตรงนี้
บาย
เจอหนึ่งคนแล้วเจอหนึ่งคนแล้ว
ใส่เข้าไปเขายังไง แต่ว่านี่เขากินหลายแนว ใส่บักขามหวานไปอีก 4-5 คำก็อยู่ท้องเลยค่ะอยู่ได้ฮอด ค่ำฮอดดึกพุ่นเนี่ยค่ะใส่บักขามหวานนี่
หาเลยแอบหมดแล้วหาเลย ออกไม่ได้เอาเร็วหาเร็วหาให้เจอหาให้เจอ เจอภูมิหนึ่งคนแล้ว เหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคน
อยู่ท้อง อยู่หมัด
เอาดึงเร็วดึงช่วยกันดึง
คันพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจบักขามหวานแกะเนาะค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจฮักอีสานบ้านเฮา กิโลกรัมละ 120 บาทเองค่ะ ซึ่งห่อใหญ่แล้วก็ได้หลายหลายพี่น้องเบิ่งติล่ะ อันนี้คือ 1 กิโลกรัมเด้อจ้ะ ส่วนสินค้าที่เป็นของพื้นบ้านก็มีอีกค่ะ มาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องได้กินกันเนาะ ก็คือข้าวโป่ง ข้าวโป่งเนาะค่ะ ข้าวโป่ง ข้าวโป่ง ข้าวโป่งเนาะ แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นเนาะ ลางเทื่อก็ว่าข้าวแคบ ข้าวควบ ข้าวเกรียบ แต่บ้านเฮาเอิ้นข้าวโป่งเนาะจ้ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ หนึ่งชุด ได้หลายกว่านี้ค่ะ 30 แผ่น 225 บาท ส่งฟรีค่ะ 30 แผ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จ้ะ ข้าวโป่ง เอาไปย่างกินเบิ่งเนาะ แซ่บๆ กรอบๆ กรอบหอมหวานมันค่ะเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า